ก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะฟุตบอลที่น่าเล่นนะครับสำหรับคู่ในวันนี้นะครับก็ ผมจะมองไปที่ ลีกฮอลแลนด์ดิวิชั่น2นะครับในคู่ MVV มาสทริชแล้วก็เดนบอสนะครับ ใน2ตัวนี้นะครับผมก็จะเกริ่นไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมจะดึงสถิตินะครับมาจาก หน้าบ้านผลบอลนะครับ มาครับ ง่ายๆนะครับผมขอเข้าไปดูเลยแล้วกันนะครับถ้าหากใครชอบนะครับอยากจะตามผมก็ตามได้เลยนะหรือว่าใครอยากจะสวนนะครับก็สวนได้นะ ผมจะอ่านเป็นคร่าวๆให้ฟังนะครับ5นัดหลังสุดนะครับมาวิเคราะห์ให้กันเลยนะครับ มาครับ ในตัวแรกนะครับที่เป็นมาสทริชนะครับ เจ้าบ้านมาสทริชนะก็ ชนะ3ครับ แพ้2นะเป็นสถิติ5นัดหลังสุด ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเหย้าหรือว่าเยือนนะครับ ก็ นัดที่ชนะอันมาร์กนะครับก็จะชนะมาด้วยสกอร์นะครับ0-1นะครับโดยการไปเยือนนะครับแล้วก็ชนะด้วยนะแล้วก็คู่นะครับ แอสเซนนะครับ0-3นะก็ชนะไปถึง3ลูกนะครับแล้วก็ เตะในบ้านนะครับชนะดอเดสนะครับก็ชนะมา2-1นะครับแต่ส่วนนัดที่แพ้นะครับก็ไปเยือนนะ คู่ NAC เบด้านะครับ3ลูกเลยนะครับที่แพ้มานะครับแล้วก็แพ้อีก1นัดก็ไปแพ้ โดยการไปเยือนนะครับคู่ VV เวลโลนะครับ2ลูกนะครับส่วนมากนะคู่ ใน ตัวของ ทีมมัสติกนะครับก็ จะชนะนะครับก็ชนะขาดไปเลยหรือว่าจะแพ้ก็แพ้ขาดไปเลยนะครับ แต่ก็เดี๋ยวเราลองมาดูสถิติของ ทางด้านเดนบอยบ้างนะครับ เดนบอยนะครับก็ชนะมาทั้งหมดนะครับ3นัดนะครับแล้วก็แพ้1เสมอ1ครับ โดยนัดที่ชนะนะครับก็เตะในบ้านนะครับชนะเดอะกราฟคัพนะครับชนะมา2-1นะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับก็ชนะ ทางอูเทคนะครับอันนี้ก็ชนะในบ้านของตัวเองนะครับ2-1เช่นกันนะครับแล้วก็ชนะอีกหนึ่งคู่ก็จะเป็นเตะในบ้านนะครับแล้วก็ชนะไปทาง อเมเรซิตี้นะครับถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยกันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็นัดที่แพ้นะครับก็จะแพ้ให้กับโรดาเจซีนะครับ2-1แล้วก็เสมอนะครับก็เสมอดอเดสนะครับ3-3นะครับ ไหนลองเลื่อนขึ้นมาดูนะครับ ทางสถิติ5นัดที่เคยเตะกันมานะครับก็จะเป็นทาง มาทริกนะครับ ที่ พอๆกันนะ ผมว่านะพอๆกันนะครับผมว่าทั้ง2ทีมนะต่างชนะ2นะครับแพ้1จาก3เกมหลังนะก็ต่างเก็บ1แต้มไว้นะครับผมว่า คู่นี้นะครับถ้าหากว่าจะให้เลือกนะครับผมยังเชียร์ไปที่เจ้าบ้านมาทริกนะครับผมว่า ทางในบ้านของมาทริกนะครับยังถือว่า เล่นเกมได้ดีนะครับเพราะว่า เดนบอยนะครับก็ สถิติย้อนหลังนะครับ5นัดหลังสุดก็ไม่ได้สวยหรูอะไรขนาดนั้นนะครับแถมราคานะเปิดออกมานะก็ถือว่าใช้ได้ครับ ทางราคานะครับหน้าเว็บนะครับก็จะอยู่ที่2ราคานะครับราคาอยู่ที่ป้อป้อแล้วก็ราคาครึ่งลูกนะครับแต่ถ้าจะเป็นเจ้าบ้านนะครับราคาดีที่สุดนะครับก็จะเป็นราคาครึ่งลูกนะครับ ก็จะขอกดไปที่เจ้าบ้านแล้วกันนะครับที่ MVV Matrix นะครับ เจ้าบ้านยังมีชัยนะครับ กดที่เจ้าบ้านมีชัยไปกว่าครึ่งครับราคาก็ดีจัดไปเลยครับที่MVV Matrix นะครับ กดไปเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบในการวิเคราะห์ของผมนะครับแล้วอยากจะตามก็ตามหรือว่าอยากจะสวนก็สวนนะครับเพราะว่าเงินลงทุนนะครับอยู่ในมือของทุกคนอยู่แล้วนะครับผมไม่สามารถบังคับให้ทุกคนตามมาได้นะ แล้ว สำหรับวันนี้นะครับก็ ใครที่ชื่นชอบนะอยากจะได้ทีเด็ดตัวอื่นนะครับก็อย่าลืมแล้วกันแอดมาได้เลยนะครับที่ @ทีเด็ด188นะครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะครับไม่งั้นจะค้นหาไม่เจอนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากได้ทีเด็ดตัวอื่นกันก็อย่าลืมในการแอดไลน์กันมาเยอะๆเลยนะครับหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรก็อยากเข้ากลุ่มนะครับกลุ่มผมนะครับเข้าฟรีๆนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็อย่าลืมแล้วกันตามไลน์แอดที่บอกไปเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับตัวผมก็ไม่มีอะไรมากมายครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวร่ำลากันไปก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องกราบสวัสดีนะครับผม